บุญถวายน้ำเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากถึงขนาดว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำ ขาดอาหาร7 วันตาย แต่ถ้าเราขาดน้ำเพียง3 วันเราก็ตายแล้ว ดังนั้นน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญมากต่ออัตภาพความเป็นมนุษย์ ด้วยเหตุนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงให้ความสำคัญกับการทำบุญถวายน้ำแด่พระภิกษุสงฆ์มาก เพราะหากเราศึกษาจากพุทธประวัติ เราจะพบว่าพระพุทธเจ้าถึงกับให้พระอานนท์ไปบอกกับสามเณรรูปหนึ่งว่า ให้ไปทำบุญตักน้ำดื่มใส่หม้อไว้ให้เต็ม เพื่อให้พระภิกษุได้ฉันเป็นประจำสม่ำเสมอ เนื่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเห็นด้วยญาณทัศนะว่า สามเณรรูปนี้เป็นผู้มีบุญน้อยมากทำให้กลายเป็นเด็กเร่ร่อนอดอดอยากอยากไม่มีจะกิน เนื่องจากไม่เคยทำบุญกุศลไว้เลย หนำซ้ำในอดีตชาติสามเณรรูปนี้ยังทำกรรมหนัก ไว้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ชื่อสุเนตจนตกนรกหมกไหมยาวนานถึง 84,000 ปี และไปเกิดเป็นเปรตผู้หิวโหยทนทุกข์ทรมานมาหลายชาติแต่พอสามเณรได้เติมบุญให้ตนเองตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำด้วยอานิสงส์นี้เลยส่งผลให้มีคนไม่ยอมถวายเครื่องบริโภคจนทำให้สามเณรมีความสะดวกในการประพฤติปฏิบัติธรรมมากขึ้น แล้วสามารถบวชพระบรรลุอรหันต์ได้ในที่สุด เมื่อบรรลุธรรมแล้วญาติทั้ง500ของท่านที่ไปเกิดเป็นเปรตอดอดอยากอยากก็มาขอส่วนบุญซึ่งท่านก็ทำบุญทุกบุญอุทิศไปให้ จนเปรตมีสภาพความเป็นอยู่ดีขึ้นมีบ้านมีเรือนอยู่ แต่ยังขาดน้ำดื่ม ด้วยเหตุนี้พวกเปรตญาติจึงมาบอกให้ท่านช่วยอีกครั้งท่านจึงทำบุญโดยการตักน้ำไว้ให้เต็มธรรมกรด เพื่อถวายสงฆ์ที่มาจากสี่ทิศและอุทิศส่วนกุศลไปให้พวกเปรตญาติอีกครั้ง เลยทำให้เปรตมีน้ำดื่มน้ำใช้